อันนี้เป็นบทเพลงของราชครู ปู่เบิร์ดห้วยกรดนะฮะ อันนี้พี่หมอฟิล์มท่าผาให้หมอไป มาสานต่อนะฮะ พระแม่ เจ้าเอ๋ย ลูกเคยเห็น แม่เจ้า แม่บินจากเขา ลำนาวไพร ตอนนี้แม่อยู่ไหน โลกยังไม่เห็นพระแม่ มา เชิญ แม่เจ้าหงฟ้าแห่งมอญนารายณ์ เทพกินนารีกินนาราพ่อพญาครุฑใหญ่ แม่เจ้ากินนรี แม่เจ้า กินนรา พระยาครุฑ ปักษา อยู่ในป่า ดงไพร ป่าหิมพานต์ นั้นอยู่ไกล
ไอโบไปไหนโบโบ
แส
ลูกโบ
นไกล
ไอโบนักร้องวิษณุอยู่ไหนโบ
เชิญต่อแม่เจ้า หงฟ้าแห่งมอญนารายณ์ โลกขอกราบไหว้ ต่อเทพไทยเทวา ถวยเทพพยุดา ทั่วฝากฟ้า วิมาน โลกขอกราบนมัสการ เชิญแม่ หงฟ้า ลงมา ด้วยบารมีแห่งแม่เทพหงฟ้า
ฉันจะบอกเลยว่า ตราบใดฉันจะไม่ลืมหงฟ้า ถ้าใครอยากรู้ว่าหงฟ้าคือใคร จำคำนองเพลงนี้ให้ดี แล้วจำเนื้อเพลงเพลงนี้เก็บไปคิด แล้วมันจะกินใจ จากมอญนารายณ์
เจ้าบินอ่อนลา หรือไรองฟ้า จงมาเรียบดิน เจ้าอยู่พรหมอินทร์ในเลยมาสิ้นแค่เพียงพรมแดนปิดการ อะไร จึงไม่ไฟ เมืองแมนเห็นแควนเห็นแดนกันดานว่าเป็นบ้านงาม ปราสาทเจ็ดสีล้วนแต่ดีมีโลใจ ด้วยเหตุไฉน เราจึงไม่เห็นเช่นความงามดินแดน แห่งเรามีแต่ ระกำขาดไฟ ไรน้ำต้องตามด้วยแสงเดือนดาว หงฟ้า เมื่อยลา บอกเรา หงด้วยกัน สำคัญเกลียดเจ้ามาถึงนี่ก็ดีที่เรา ส่งผ้า ให้คลุมพอได้อุ้มกายเจ้า แข็งแรงแล้วเช้า เจ้าก็คงจากไป เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจงมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอนจากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หงทอง เจ้าบินอ่อนลาข้าช่วยหงฟ้าเจ้าจงมีแรง เผือกมันตากแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามาให้ ที่ตอน จากลาไม่เคยว่าเห็นใจ บทเรียนสุดท้ายเป็นกายไม้ หงทอง ขอบคุณพ่อมอนด้วยค่ะ
บอกมาหาพ่อด้วย
เดี๋ยวต่อไปเนาะเราจะได้เวียนเทียนกันนะครับเดี๋ยวได้แกะใบสีเดี๋ยวขอเชิญอาคันตุกะล้อมล้อมวงไหมพ่อ
ด้วยบารมี ลัว ส่งหงฟ้า กลับสู่สวรรค์เทวาลัย พุทธังขายธรรมังขายสังฆังขายขายด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังเปิด เปิด เปิดด้วยนะโม พุทธายะ
ล้อมล้อมรอบไหนพ่อรอบพ่อหรือรอบ